ลงอีกแล้ว ล่อน้องอีกแล้ว ดูสิ อึ๊บโอ้โหโดดตามเขาอะ เอาใจกล้าๆหน่อย ทุย ทุยเร็วๆเราเป็นผู้ชายนะลูก กล้าไหมน่ะ กล้าไหม เห็นมะยมโดดบนอยากลงน้ำอ่ะ ไอ้นี่ก็ล่อน้องจังเลย โห
กระโดดตุ้มเลย มาเดี๋ยวเราไป
มะยมว่ายน้ำเก่งมาก
ไม่ยอมผมมานี่ มานี่ เอานี่เอานี่ขอ วางก่อนวางก่อน